เออ เป็นไดพ่อใหญ่มื้อนี้
บ่บ่หมานมันเลยเด้อมื้อนี้
มื้อนี้บ่หมานว่าซั่นพ่อใหญ่ปอมว่า
บ่ได้อยู่ได้กินละ
พ่อใหญ่สิเฮ็ดอิหยังกินน้อมื้อนี้
หมกปลาขาวน้อยเด้อครับพี่น้องมื้อนี้
มาเป็นตาแซ่บ
กูระบังเลย เออครับแหมมันนี่เขาเด้อลูกเอ้ยดิบคือเก่า ปลาตองพี่น้อง โอ้
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ยามด่างอีกแล้ว พี่น้องอย่าฝ่าเบื่อเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้ามืดครับมื้อนี้
มืดมืดมืดขี้ฟ้า คือฝนสิตกนี่ล่ะพี่น้อง
บ่นี้ก็บ่ไหวลม เอ้า ปลาก็ถึงด่างนี่มื้อนี้ไหม
มื้อนี้ปลาบ่คือบ่ถูกด่างพ่อใหญ่
ใส่บ่ถึกหม่องคือจังได๋ แม่นนะ
จั่งมาลุ้นนำกันว่า มื้อนี้สิหมานคือมื้อวานบ่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ธรรมดาละ
เออ ได้มื้อบ่เนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนั้นหมานคัก
บ่ถึกนี่ก็บ่ถึกเด้ปลาบ่มี เอ้าแต่ตัวเดียวปลามันก็นี่ตัวนึง ก็พอ
ปลาพ่อใหญ่
โอ้ปลาตองถึงถึงปลาตองน้อยอีกบัดนี้
เอาคือมีแต่ปลาตองแท้ ได้สามสี่ตัวแล้วฮะ ทางปลาตองตัวน้อยๆพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่
ไปตัว แล้วถึงว่าเจ็ดแล้ว โอ้มันคือใหม่
พ่อใหญ่สิเฮ็ดอิหยังกินน้อมื้อนี้
หมกปลาขาวน้อยเด้อครับพี่น้องมื้อนี้
พ่อใหญ่ปอมสิหมก <coughs> ปลาขาวน้อย ใส่หยังแหน่แล้วพ่อใหญ่น่ะ
ใส่พริกใส่เกียร์ใส่
ชูรสใส่ไป
หยัง
โอ้ อันนี้นี่นี่ปลาได้มามื้อนี้จ้ะมื้อนี้มื้อนี้บ่หมานจ้าพี่น้อง มื้อนี้บ่หมานอันนี้ปลาขึ้นมางามแหน่จักหน่อย
อืม
หดได้ยังฝนสิตกอยู่ กำลังปรุงพี่น้อง
ปลาหน่อยตำแก้วสัง ลวกผักปังขึ้นไปตัว น้ำ บ้านเฮาก็กินจั่งซี้ละพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินไป คันบ่เป็นตาซื้อเฮาก็อย่าซื้อ ผมควรซื้อเฮาก็จังซื้อ
เอาลงนี่เลยพ่อใหญ่ เฮ็ดหมกเดียวแล้วพ่อใหญ่ อืมปลากระแยงปลากระแยงได้สามตัวพี่น้องมื้อเช้ากำลังเริ่มถึกอยู่เนาะพ่อใหญ่
หนาววะหนาวปลาบ่แล่นวะ
ผู้เที่ย ผู้เที่ยบ่มีปลากระแยงเด้อพี่น้อง
ถ้าหนาวนี่มีส่วนโลด
เช้านี้ได้สามตัว ต้มเข้าไปพ่อใหญ่ไป เทน้ำนัวใส่น้ำพี่น้อง
จะไปหมกมันยากมันหยังมันยากนี่ล่ะแนวมันเฮ็ดง่าย
คือเฮ็ดจังซั่นพ่อใหญ่ <laughs> มันก็เป็นแหลมโจดโลดจังซั่น อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อย่าว่ากัน
สิเป็นจั่งใดก็เรื่องของมันล่ะลองว่าหมกนี่ อู้ นี่ นังคักต้น สิว่าหยัง บ่ได้เฮ็ดไปประกวดดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮาดอก น่ะเลี้ยว
กันนะพ่อใหญ่ อ่ะพี่น้อง หมกพ่อใหญ่ปอม อย่าไปเฮ็ดไก่อย่าไปไล่ไก่เด้อ ฮะ อืม พี่น้อง
ดังไฟขึ้นตัวบ่นะ เปิดต่อกัน
พี่น้อง อันนี้เราสิลาบสุกเนาะ
ลาบสุกพี่น้องเรากินสดๆมาหลายมื้อแล้วเราสิกินสุกลองเบิ่ง แต่ก็เฮ็ดสูตรเดียวกันล่ะครับพี่น้องแต่ว่าแค่เราเอาไป คั่วให้มันสุกซื่อๆ ไปอุไปคั่วล่ะ
จ้ะ อ่า พี่น้อง
นี่ผมสิใส่ลูกโดดนำเด้อพี่น้อง
ย่ากับหลานสิฆ่ากัน <laughs> อันนี้เราปรุงแล้วเราจั่งสิไปคั่วเนาะ
ครับผม แก๊ส อืม คนเอาใส่ส่ำนี้แหละพี่น้อง
<laughs> ฮะ
ข้าวคั่ว
ปลาขาว ปลาขาวน้อย อือฮึ
ข้าว ข้าว ไปเลยนะ
เห็นรองเท้าน้องโคดำๆบ่
บ่เดะล่ะยาย
คนน่ะมันเอารถมาคันนั้น
เออ พู้น บ่เห็นใส่มานะมื้อเช้านี้ ฮะ ตายแล้ว ตายแล้วครับ โอ้ย ยามนี้นี่จากกัปตันล่ะเนาะ
มันว่าแต่ผมมี
ขั่วอยู่บ่
<laughs> อืม
หอมหอมพี่น้อง
บัดเฮ็ดแล้วขัวอยู่บ่พะนะ
ลาบปลาตองนี่ว่าซื่อกินสดๆโลด
แม่น บ่ต้องขัวดอกแม่ว่า
แม่น
<laughs> เปลี่ยนใจเดะพี่น้องบ้านนี้ <laughs>
อืม สับได้ละเอียดเลยครับแซ่บเด้อพี่น้อง
เออ โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก เหนียวเนาะ
ปลาตองได้มาใหม่ๆมันสดๆอยู่เด้อพี่น้อง เนื้อเพิ่นสิหอมยามเรามาเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบดิบ
มันมันบ่เละเลยนะมันเป็นเหนียวเป็นแผ่นไปเลย
แข็งเลยครับพี่น้อง
อันนี้ก็ลาบเหนียวแล้วเด้อพี่น้อง
อืม ชิมก่อนพี่น้อง
ซิมเบิ่งกันพี่น้อง เป็นได อืมโอ้ยพี่น้อง <coughs> น่ากินแล้วล่ะจ้ามื้อนี้ นี่เอาลงนี่ เออ
เอาหนึ่ง ถึงดำนั่นละ
กินทั้งดำๆนี่แหละจังคือของแท้
โอ้ยเย็น
นี่ก้อยเด้อพี่น้องก้อยดิบๆ
ว่าสิเฮ็ดสุก พอดีเฮ็ดแล้ว มันเป็นตาแซ่บเลยพากันกินดิบอีกพี่น้อง
บ่ต้องบ่ต้องสุกดอกพี่น้อง
<laughs> เห็นมันเหนียว <laughs> เหนียวเป็นตาแซ่บปะตินะพี่น้อง ก้อยปลาจ้าก้อยปลาตองจ้า อันนี้ผักมื้อนี้มีฮอดดอกสังพี่น้อง นี่เด้อดอกสังผู้เพิ่นว่าคืออั่นว่าแต่ดอกสังหมากสังอันนี้ดอกจ้า ดอกสังอันนี้ผักกาดหินจ้า อ่ะเคยไหมพ่อใหญ่
เปิดมีด เอ้หมกปลาขาวหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ตายโอ้ยเขาน้ำสมพักเหมือนเราที่นี่ไหม
<laughs>
จักมันหมกแนวใดหรอก นี่เป้าออกก็ได้ตัว ตะกี้กินอยู่กับเผากับจี้หรอก เออสุกขักปวดตัวนี้
อ่ามาเป็นตาแซ่บแท้พ่อใหญ่ อันนี้หมกปลาขาวน้อยจ้าพี่น้อง
เมื่อยางเท่านั้นล่ะ
หมกปลาขาวน้อย ก้อยปลาตอง
มีน้ำจำอุเจาะ พอดีครับครับ
พี่น้อง
เอา สำหรับผู้มักสดสมผัก
มาเด้อพี่น้องมานี่ ก้อยปลา หมกปลาจ้าแซ่บๆนำกัน
อืมพี่น้องก้อยปลาตอง
เอ้ย
ที่แรกว่าสิเฮ็ดดิบว่าสิเฮ็ดสุกพี่น้อง <laughs> อดบ่ได้
มาเด้อบ่สุก โดยจะน้ำเด้อ มากินตอนเหมือนจงตะน้ำมาทากันนี่ไหม ไอ้ไอ้ไอ้โหลเนาะ เฮ้ยพอพอหยดแล้วสิว่าสิว่าพอยังหานเนี่ย เลิกเรียนมามันว่าเอื้อนพอใหญ่นั่นล่ะ <coughs> ขอแหมได้บุนี่ หานพนว่า <laughs> ถือไกลคามันนี่
อืม
ว่าตัวเกิดวันมาเอื้อนกูหานมันนี่แม่กูเกิดก้อนพอสูนตัวพนว่าที่จริงมันเอื้อนพอใหญ่นั่นล่ะคำว่าพอใหญ่มันบ่ออก เออ เย็นๆไปน้องโอ้ย ใส่อีกบังกันนะทุกใจจักบังบ่เนี่ย คนละบังเลย อ่ะ ยังบ่เข้า อืมเออ เราจาง จางเราจาง เพิ่งหนาว เอา
พี่น้อง
แม่นแล้ววะเนี่ย เฮ้ยล้างล้างล้างออกมา อืม รถสิเหยียบสิส้นนะ มาเด้อครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับ
สวยมากกำลังล่ม
แม่นมันยังเขาเด้อลูกเอ้ย
สวยมากกำลังล่มอีก
บอกทุกใจเห็นลาบสุกมันเฮ็ดไปเฮ็ดมาเห็นลาบดิบคือเก่า
ปลาตองนี่พี่น้อง
โอ้
ผมว่ากินสดๆเถอะ
แซ่บปะติ
มันสิแซ่บกว่าสุกเดะ
ปกติแล้วปลาขาวงามมันเล่าใจซื่อ
ปลา
แต่ว่าคนแซ่บแบบว่าสัวตองดอก ว่า
หลายๆเฮ็ดส้มแฮ่งคักเด้อพี่น้องปลาตอง
กินคำโตเลย แม่น เนี่ยตัวแสบมันเลยล่ะนี่
อืม ส้มปลาตองมันเป็นส้มปลาที่ผมว่า แซ่บที่สุด รองลงมาเป็นปลาโด แต่ปลาตองนี่แซ่บสุดพี่น้องส้ม
เฮ้ย
รองลงมาปลาโด
บ้านแต่แซ่บแต่ก้อยปลา
แล้วก็สิเป็นพวกปลาขาวปลาหยังไป แต่ว่า
อะเด้อแม่ดาแม่พร
โอ้
สู่ผู้สู่คนจ้า
เย็นเย็น
บ่ใส่เสื้อแขนยาวดอก
โอ้ก็แซ่บเลยน้ำส้มปลาแม่โอ้ขันเป็นฮ้อนเด้อ <laughs> กินน้ำบ่ทันนี่นี่ขันเป็นฮ้อน สมปลาสมหยังคือกันขันขันหน้าฮ้อนนี่เร็วที่สุดเลย หน้าหนาวนี่
อ้าวบักบักพริกขาวน้อยแม่ถือออกมานำอยู่อยู่ไสบุบ่เห็น
เป็นอาทิตย์
ถือออกมานำบ่เด้ เออพ่อใหญ่บ่เอาดอกสังหมกใส่นำ
อืม
ปลาจ้าปลา
มากินข้าวปลาคือกัน <laughs>
เพิ่นว่า
โอ้ เรื่องสุดสั่ง
เพิ่นว่าหมกใส่นั่นพะนะ หมกใส่หน่อไม้จั่งแซ่บค่ะ ดอกสัง
เพิ่นว่า มันสู้หมกใส่หมูบ่ได้ดอกคิดว่า
แซ่บแซ่บพี่น้องแต่ว่า เสียอย่างเดียว มันเป็นหน่วยไว
อืมมันเป็นบางต้น
แล้วหน่วยมันสิเป็นน้อยๆพอเรากินเข้าไป
มันสิขมขิว
มันสิขมแบบบ่แซ่บเด้พี่น้องแต่ถ้าคนกินขมบ่เป็นตายเลย
ว่ามันเป็นบาง
มันสิขมแบบขิวๆ
คือ
คันดอกมันบานแล้วเพิ่นบ่เอาเด้อ
คือต้นนี้มันสิเป็นก้อนหมู่ มันก็ต้องเป็นหมากก้อนหมู่ โอ้
อืม
สวยมากตัวเองหนาวมันนี่ไหม
ลมเด้อ ฝนตกทางอื่น
อืมพี่น้อง
โอ้ แซ่บเลยสดน้ำสมผักมา ผักเสียนมันจังครับวันนี้เด้อ เผยตาว่า ขั้นผักเสียนข่อยกินแน่ข่อยบ่กินดอกตอนข่อยสิกินแต่น้ำบ่เนาะ โอ้บ่ได้หัวได้เผยตาก็ได้ข่อยได้สดน้ำข่อยก็มีแห้งดอกมันแม่นความละว่าล่ะ
มันบ่มีคนปลูกขายเนาะโอเค
มันปลูกยาก
แต่กี้ของแม่สุกหลายอยู่เดี๋ยวนี้ไปไสเบิดบ่
มันได้เยอะ
ไก่เราไปเคียงแล้ว
บ่แม่นน่ะแม่
อืม มันได้เยอะ
เพิ่นเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นเพิ่นก็บ่ค่อยกิน
ตั้งเขาก็บ่เกิด
อืม
เพิ่นก็เลยจักสิปลูกไปเฮ็ดหยัง ถ้าปลูกแล้วกินก็ไคอยู่
คัน
เราบ่มีผู้กิน <laughs> มีแต่เราเนาะ
แม่น
คันสมไปวัด
ลูกหลานเพิ่นก็กินบ่เป็นเนาะ
โอ้ยยังกินบ่เป็นหรอก
ก็น่า
เออเออก้อยปลา
ซิมจักคำกันนะเป็นไง
อืม จะไปเสี่ยม
ปลา ตองนี่ เพิ่นบ่มีกลิ่นคาวเด้อพี่น้องถ้าเราเฮ็ดก้อยดิบดิบนี่
อืมจ้ะ
เหลือถ้าไป เฮ็ดก้อยเหนียวสิออกกลิ่นคาวอยู่นิดหนึ่งเพราะว่าเพิ่นไปถูกน้ำนำนะแต่ถ้าเราเฮ็ดจั่งซี้ กลิ่นแทบแทบบ่มีกลิ่นคาวมันเลยพี่น้อง อืม
อืม
เพราะ ก็คือไผ กินกับ
โตมีทั้งนอกเพิ่นก็ว่าเด้ ป่นปลาขึ้น ถึงไอ้เนียนถึงไอ้เบญจมาศว่า จำในใส่ป่นปะนะมาโอ้เสียบกับคนนั้นมันแม่นอีหลีนั่นล่ะ <laughs> แนวไหนก็สู้บ่ได้หรอก
ฮะ ปลาใส่มาป่นเรามีบักกอกแล้ว
บ่อึดปลาป่น ป่นปลาแข็งปลาขี้โกก็ได้ ไทด่างซุมื้อจะไปคิดย้านว่าสิบ่มีปลาปนว่าแต่ว่าเฮาย้อนขาลงน้ำแม่นโลด ขึ้นมาสวยปานนี้ยังหยิบจากอยู่ขา
มันแดดบ่ออกดอกพ่อใหญ่ เพราะมันหนาว มันเย็น เพิ่นว่าฝนตกทางอั่น อิหยังเกาะ เพิ่นเม้นเข้ามาแหม ทางเพจทางอั่น บางแสนรึว่าอิหยัง
มันก็มีส่วนอยู่นั่นล่ะ
สองมื้อสองคืนดอกนะ
ตกยามนี่มันสิตกรำ
ทำดอกไม้ดอกอะไรดิ
ถ้าแถวบ้านผมน่ะ ยามถ้าตกยามนี้มันสิรำดอกบักม่วงเขาว่า
ดอกม่วงดอกงิ้ว
ดอกม่วงป่าก่อน
เดี๋ยวนี้มันก็สิ
แม่น
จำพอมันหนาวทางเรา
หมกม่วงปลาน้อยๆเป็นราคาดีดีตัวไหนเป็นก้อนหมู่
ครับ แล้วก็นี่ เริ่มมีจักจั่น
แม่นมันสิโผล่ขึ้นดิน
อือ แม่น บ่กินตอนสดแต่น้ำหนาว
บ่ กำลังพอยตา
เริ่มมีพวกจักจั่นพี่น้อง กะปอม
พี่น้องที่เคยกลจักจั่นจักเที่ยบ่กลจักจั่นเนี่ย มันเป็นสาวนาก็พอเนาะจักจั่นนี่หูสั้นเด้
อืม
บ่มีเนืองเด้ สั้นทีลีเลย เอาขุดลงไปนั่นขุดขุดบ่เป็นนี่สิบ่ได้กิน เขาต้องเฮ็ดออกกว้างๆมันจะเป็นฝักตัวนางมัน ตัวก็ขาว
คือไปไข่ลงในดินซั้น
ไข่ในดินเลิกสั้นอีกต่างหากจักจั่นนี่
บัดยามนั้นได้จับต้นไม้อยู่สูงสูงพู้นแหม
เอ้าก็ฤดูกาลของเขาเนาะธรรมชาติของเขาเนาะ
มันก็ไต่ขึ้นจากต้นไม้คือกันเนาะ
ครับพี่น้องโอ้พริกไหม พริกเขียวดินี่เผ็ดบ่น้อนี่เนาะ
บ่ครับ
<laughs> ข้าวแซ่บแซ่บมื้อนี้ สองมื้อแซ่บแล้ว
เออ เสียอะไรแล้วบุญกินตอนมึงกินน้ำ <laughs> เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็เว้าน้องห้องมอกันทุกคนเด้อครับ ไปใส่มาใส่ก็จังต่อจังว่ากันทีนึงละเฮาสิไปจังซั่นจังซี่ก็ได้ เพราะพ่อแม่พี่น้องเฮามีความสุขความเจริญการหาเงินหาทองทุกสิ่งอย่างกะ ขอสู่สองสู่ไทยมันเต็มมาเลยครับพี่น้องเออ เฮาก็ได้มีสำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ